ตีความแล้วทำไม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนล นะจ๊ะพี่น้องค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ
ตื่น
เราก็กำลังเดินทางนะคะ พวกเธอยังใส่หนาเธอ
เอาเนี่ยมาตาก็คือบ่ได้นอนเนี่ย
อีนี่ก็ใส่บ่
ใส่ใส่สีเขียว
โอ้ย คือบ่ได้ใส่
สีสีเขียวกับสีแดง
โอ้ย สิว่าได้ใส่เบิดหน้าว่าเขาจังสิเศร้าดำ
อุ๊ยแรงมาก
เอามาใส่แน่
ตามันบรอกช้ำเหลือเกินบำรุงมันแน่
ตอนนี้นะคะกำลังเดินทางไปที่นครพนมนะคะ สิพาลูกๆไปไหว้พญานาคพี่น้องค่ะ อยากได้อะไรก็ไปขอเอานะคะ
เด็กอ้วน
แม่แกเมียจะไปหาชิดบ่เลยเนี่ย
โอ้ย
อยากได้เมียล่าสุด
ไปหาบ่เด้อเจ้าเด้อ
ห่วย
ตัดสินใจเด้อ
ได้อีหลีบานนี่ติ
เออได้ยินดีได้เจอหาบ่เลยเนี่ยไม่ต้องเจอเนี่ย
ตำหน่อยไปขอเมียบ่
แม่นครับ
เธอก็ไปขอให้เธอขอสิ
อืม
เออเออเออ
เอาคืออีก
อืม
เออ
เลิศถึงเรียกแล้ว
เลิ ศ
เมียใส่อีก
หนึ่ง
เราจะเขาเป็นคนบอกเองเนาะ
ล่าสุดกำลังเกตว่าให้นิ้งไปขอให้นิ้งจอยว่าซั่น
ไปขอให้จอยกันนะ
สาธุ
เออ
เขาจอยแล้วมันก็จะ
โอ้ย
ถ้าเที่ยตื่นขึ้นมาจอยเลยเด้
โอ้ยก็สิว่าไปทางเขาสิ
ค่ะสากว่าสิแตกมือละสิบเที่ยสิจอยอยู่บ่
ดีได้กินบะหลาย
ล่าสุดเมื่อคืนนี่ก็ไปกินอันหมูกระทะที่ว่าน่ะซื้อมาที่ว่าสี่สิบ
โอ๊ย
เออ
ถุงแล้วก็คือ
มันเบิดแล้วบ่นี่
หมู่เลิกมาตีหนึ่งตีสองเขาเมื่อยเขา
เบิดแล้วบ่
บ่หมด
นอนสิตายนี่ไปนั่งกินเนื้อย่างเสย
ปลุก แล้วก็ไปปลุกหมู่มานั่งกินบัด
สิจอยอยู่ดอกจอยสิจอยหลายอยู่
อุ้ยบ่เพิ่นซื้อแล้วเราก็เสียดายไง
เออมันจะเน่าเด้
<laughs> ก็เน่าทิ่ม
ค่ะ
คืนนี้ก็จะไปกินอีก
เออ
อยากกินอเมซอนจังเลย
ได้ค่ะแม่แต่แป๊บนึงนะ
โอเคพี่น้องคะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่นครพนมจะไปไหว้พระ
ไม่แม่บอกว่าติดความอยู่ กูสตาร์นักราช
ปู่ศรีสัตตนาคราชนะคะพี่น้องคะนี่ลุยกะบ่ได้ไปเดินก้อนนี่บ่ได้ไปมื้อนี้ก็เลยไปทบยอดนะคะเพราะว่าอยากงานนะจ๊ะ
Let's go.
แม่พี่ส่ง
แล้วสวัสดีค่ะ
น้องกำลังประกอบอยู่จ้ะแม่ วันน้องน้องน้องกำลังประกอบอยู่บ้านอยู่
อ๋อยังไม่มาถึงเหรอคะ
ค่ะ สั่งงานด่วนปูปาด แม่แตแม่แต่ก็ตอบอย่างเดียวว่ามีค่ะ กำลังประกอบอยู่จ้า เก่งมากแม่ยุ้ยเนี่ยแม่ยุ้ยเก่งที่สุดในโลกเลย จริง
รอพานอยู่ค่ะ ตอนนี้พานยังไม่มาถึงนะคะ คนมาถึงก่อนพาน องค์ปู่ ไม่จะซื้อพานตัวเล็กอยู่นะ จะซื้อพานตัวเล็กไปไหว้อ่ะ
อยู่บ้าน
องค์ปู่ที่บ้านเหมือนกัน
ไหนอันไหน มันมันไอ้นี่เนี่ยต้องได้เอาคืนผ่านเพิ่นเนี่ย
อะไรนะ
ต้องได้คืนคืนผ่านเพิ่นเนี่ย
มันไม่ได้คืนมัน
อันนี้เสียนะแม่อันนี้เอาบอ
แม่อันอันเล็กอ่ะ ต้องเราเรา
อันเล็กนี่บอสามร้อย
เราต้องคืนพานไหม เราต้องคืนพานไหม อยากซื้อกลับไปไหว้ที่บ้าน เพราะว่าที่ที่บ้านเอาองค์ปู่มาองค์หนึ่ง
เอาออกมาบ้านอยู่เบิดเลย
เอาผมได้ไหมเนี่ยเออได้ไหมเออ
บรรยากาศดีมากนะคะ ขนาดหม้องที่เพิ่นอยู่มันเป็นลานกลางแจ้งมันยังบรรยากาศดี เพราะว่าบรรยากาศมันเย็นนะคะ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากเปลี่ยนสูทมาล่ำมือนั้น
เออ วันหน้าจะมาลำ ขอให้เดินได้ปกติจะมารำถวายเลยอะ
อันนี้เหลือแต่แลนล่ะค่ะตอนนี้
บรรยากาศดีมาก ตรงนี้มาดูบรรยากาศ
ปาด
ถ้าไปซ่องตรงนั้นนะแหงเลิศแต่ว่าไม่ได้ ยุงเสียวิง
<laughs>
อยู่ไปเลยอยู่
แม่ยิ้มหวานสมุมนี้สวยมาก
มุมนี้สวยมาก
แบบเลิศมองในแม่ไปเฮ็ดปกเลย
เอาหน่อยบ่
ต้นนี้เหมือนปู่ให้พรเลยเพราะว่าน้ำลงพอดี
น้ำลงหัว
น้ำลงเต็มหัวแม่บ่
เออแบบเลิศ
แม่เอามือขึ้นเอาสิล่ะ
หลับ
บอบอนี่ฟังนี่ฟังนี่
อุ้ยพอดีเป๊ะเลยบอทางนี้พอดีเป๊ะ
ห้องเกตฟังนี่พอดีเลยบ่ โอ้ฟังนี่พอดีเลย
แม่เอาขึ้นไปทางซ้ายพอดีเป๊ะเลย แม
อะ
่
นี่นี่มึงต้องมาอยู่มุมนี่
เลิ ศ
พอดีเป๊ะเลยค่ะ
เออแม่นั่นล่ะ
แบบเลิศ
เกิด
สู่ชีวิตคักแม่ได้นอนจักชั่วโมง
เกตไทยขนาด
นอนอิ่มอยู่มื้อนี้นอนตั้งแต่
ได้บ่
นี่แน่ นี่แน่
เหมือนพี่มดดำไหม
ใช่ พี่มดดำคชา
พี่มดดำใส่ ใส่แว่นตาพี่มดดำ
พอดีเลย แต่เขาบอกนะ
เพิ่นก็มาไหว้ด้วยกัน เจอพี่มดดำนะคะ พี่มดดำคชานะคะ
เจอแล้วก็อะไรดาราอะไรคนคนเสื้อ
เอาบอกกันเพื่อน
แจ็ค
ขาวๆอ่ะ
ดารา
แจ็คแฟนฉัน
อัน
ดาราอะไรคนเสื้อขาวๆอ่ะ
ดารานะเพื่อเขาข่าวบอกกันนะ
เออ
ที่แสดงกัน
ไม่รู้ค่ะจำได้แค่แจ็คแฟนฉันค่ะ
อยู่ในเรื่องอะไร
นั่นไงคนหนึ่ง
ที่ที่อะไร
อ๋อนั่นไงคนหนึ่ง
ทีนี้ก็มา
อุ้ย
อันนี้ก็พระเอกด้วยเนี่ย
หล่อมากดาราเจอดารา
แบบเลิศ
มีดาราหนุ่มนะคะ
พูดแต่นางหล่อกว่าในทีวีอีกนะ
เออใช่
หล่อดาราหล่อมาก
นาน
นี่ไง
กับปูคนหยมมันด่านให้มาเจอกันไง
เลิศ
แม่
เลิศ
ปูคนหยมมันด่านมาเจอ
อ๋อ
อุ้ยน้ำอันนี้คือลงอันหน้าแม่ดีเลย
เจอดาราหล่อมากเลยค่ะ
อืม แม่ก็เป็นดารา
อุ้ยวันดารา
เขาลงไปข้างล่างนะ อ๋อเพิ่นลงไปไหว้ข้างล่าง
วันนี้ลงข้างล่างได้เหรอคะ หรือว่าเป็นกรณีพิเศษ
มันมันมีทางลงมันจะมีน้ำที่พ่นพ่นลงไปอ่ะ
อ๋อ
ได้ไหม
บรรยากาศดีมากวันนี้ไม่ร้อนนะแม่เนาะมีลมด้วย
ขออนุญาตเอาน้ำลง น้ำลงหัวไหม
เต็มตัวไหม
โอเค
เอาเต็มก็ได้
บรรยากาศดีมากนะคะ ขนาดมองที่มันอยู่มันเป็นลานกลางแจ้งมันยังบรรยากาศดี เพราะว่าบรรยากาศมันเย็นนะคะ
เอา <laughs> ลำหนึ่ง
เออวันหน้าจะมาลำ ขอให้เดินได้ปกติจะมาลำถวายเลย
สาธุค่ะ ขอให้แม่เดินได้ปกติ
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมาก เอา
คุณมีมาดูบรรยากาศ
ชมวิวหนึ่ง
จะไปซักตรงนั้นนะแต่ว่าไม่ได้ เสียฟิล์ม
มุมนี้สวยมาก
เราตั้งพานเสร็จแล้วนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะไปไหว้นะคะ เรามาเจอดาราด้วยนะคะ ป้าพาไปดูดาราหน่อยนะ พาไปดูตรงนั้นแป๊บเดียวละ
เป็นเป็นดาราแล้วก็ไปนักข่าวพี่ประจำนะครับ แจ็คแฟนฉัน แจ็คแฟนฉันนะ
เอาไปไหนหมดแล้วพี่คนหล่อๆไปไหนหมดแล้ว
อืม นี่ไหนไงใช่ไหม
อ๋อเออเนี่ยเนี่ยสองคนหล่อๆมาก หล่อจริง หุ่นดีเนาะ ท่านกับมานั่งกันในระดับไทย
เออ ไป
ดาราน่ารัก ดาราได้ไหมอ่ะดาราหล่อมากอ๋ออ๋ออ๋อเลยอ่ะ
สรุปหนูหนูจะมาไหว้หรือจะมาดูดาราเนาะ
ดาราหล่อมากชอบดาราได้ไหมอ่ะป๊า
มานั่งมานั่ง
ว้าย
มาขอเอามาขอเอาอะไรได้มาขอเอา
หล่อมาก
ใครใครก็ได้ดาราละใครก็ได้
รอบอเกตรอบอ ชอบดาราได้ไหมอ่ะดาราหล่อมาก ขอยานบีบตาคุณเตอร์นะ
มามาเข้าไปเขา
เราบ่สามารถละสายตาจากพระเอกได้เลย
สองคนหล่อมาก หล่อเนาะคุณตัวเนาะ
ตอนนี้ปลาต้มจะหยุ่มแล้วค่ะ
เอาเลยความสุข ไม่ว่าไม่มาเพราะความสุขของเขาเนาะ ว่าทำไม
ฉันแข็งแรงเลยฉันเดินได้
มันได้ยาวิเศษแล้วแม่
ล่าสุดยังไงเดี๋ยวเห็นดารา งง
งง แม่มาที่จะงง
พี่มดดำก็หุ่นดีนะ
ฮะ
พี่มดดำหุ่นดีอ๋อพี่มดดำผิวดีดี คนไหนก็ได้สองคนน่ะ
แม่อะไรชอบ
สวัสดีค่ะ กำลังมาเดินดูดาราเหมือนกัน
งง นี่มาเนี่ย
ก็เลยมีคุ้มตามต่ำก่อน ขอพรออนไลน์กับพวกเราได้นะคะ
ขอไว้ในใจแล้วก็ถ้าได้สมหวังต่างของ
เอามาเผื่อพ่อไปเนี่ยนะ
มาไหว้นะ
โน้ เอามาเผื่อพ่อไป
มาทุกเดือนนะ มีเดือนที่แล้วไม่ได้มา แต่เลยระลึกถึงกูว่าข้างไปก่อนนะปู
แป๊บนึงเลื่อนลงไปข้างล่างกัน
เอาโทรศัพท์พ่อมาเลย
หล่อมาก ข้างหลังอ่ะ
หล่อจริงๆหล่อจริงๆ
หล่อมาก
พี่ว่านนะคะหล่อมาก
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะจ๊ะ
แม่ก็หนาพองแถว
อุ้ย ไม่ผ่องเลยไม่ผ่อง
แม
วันนี้มีความสุขมากเราไปทำบุญนะคะทำบุญปุ๊บเราก็เห็นผลบุญปั๊บนะคะ
่ เห็นผู้ชาย
คือเห็นดาราหล่อมาก
พ่อคือเหยียบรถคักแท้
อะไรติดคอปะ อะไรติดคอ
มันเพิ่มมันไงแหกแหกข้อ
เออ
ค่ะ
ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
คือแบบไปเจอดารามาค่ะเจอพี่มดดำเจอพี่ซันเจอเจอพี่พอสหล่อมากๆหล่อจริงๆคืนนี้ลุยแบบไปถ่ายรูปแบบ ไปอยู่ใกล้ๆแบบถ่ายรูปแบบสูดหายใจแบบแห้งน้ำหอมหอมมาก
แย่แล้วสูดหายใจเขากันหายใจ
แต่ช่างเด้อ สั่ง แต่เขาก็น่ารักนะทีมงานเขารู้จักนิลุยด้วยนะคะ หล่อไหมน้องเกด
หล่อค่ะ
เห็นไหมเกือบไม่มากับแม่
เพิ่นสิไปน้ำแจกแฟนฉัน เพิ่นจะไปน้ำแจกแฟนฉัน
ตอนนี้สะออนใจแฟนฉัน
น้องเกดมักแจกแฟนฉัน
น่ารักเนี่ย
น่ารักปุ๊กปิ๊ก
แล้วกำลังเลือกลอตเตอรี่อยู่
แล้วน่ารักน่ารัก
คือตอมมันนี่
ตุปู
คือแบบ ไอเราแบบว่า feel แบบว่าเข้าไปเจอดารา เข้ากับอุ๊ยอุ๊ยหล่อมากเราอยากถ่ายรูปกับดาราแล้วดี เอฟ ซี เราที่มาเจอเราเขาก็แบบอุ๊ยอยากถ่ายรูปกับนี้ลุยพี่ลุยขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ อ๋อได้ค่ะถ่ายตะวันตายุงสิแล้วพี่รองกับเบิ้งดารายุงสิ คือแบบ บอกว่าถือกอะ feel เห็นรู้จัก feel เห็นดาราไหม
เขาหลอกทะลุแมสเลย
แต่เขาก็มีคนแต่คนน่ารักมีแต่คนหล่อๆ
แล้วก็เป็นกันเองนำ
ดาราบอ
ตอนเย็นเราก็จะไปฝัน
โอ้
อืม
ไปดูรูปแล้วก็ไปแบบ
แจว
โอ้ย เกดเธอลายมาก
บ่ป้าป่าพาวาวค่ะ
รู้ว่าได้ว่า พ่อว่า รู้ว่าท่านเราอย่างอยู่
อุ้ยแต่เสื้อดำสองคนหล่อไม่ได้ถ่ายรูปเลย
คนคนตัวเล็กๆอะน่ารัก
โอ้คนตัวเล็กนะหรอ ไม่ถ่ายรูปแต่ทุกคนคือดาราในสังกัดของพี่มดดำหมด
เลิศ
เขาบอก
เลิศ
น่ารักมากนะคะวันนี้มาทำบุญนะคะขอให้อ่าเอาบุญมาฝากพี่น้องนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย